ประกอบร่างแล้ว โอ้เหรอ ว้ายประกอบยังไงอะทำไมขาอยู่ข้างบนแล้วทำไมแขนอยู่ข้างล่างอะ ประกอบร่างยังไงอะ เอ้ยประกอบผิดหรือเปล่า ไม่ทำไมแขนมันไปอยู่ข้างบนงั้นน่ะ เอาเปลี่ยนคนที่ลองเปลี่ยนคนนี้
โอ้สิ
เอาสิกพี่มิวสิกกับพี่ไฟฟ้าเอาหนึ่งสองอ๋อ เฮ้ย ยังไม่ถูกเลย ทำไมสลับแขนขากันมั่วซั่วหมดแล้วเนี่ยฮะ
สบาย
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้หัวอยู่ข้างล่าง
เอ้ย ทำไมไม่ได้สักทีอ่ะสองสาม โอ้โหหนักกว่าเดิมอีก หัวไปอยู่ตรงขาแขนไปอยู่ที่หัว อะไรอ่ะนั่น ตัวอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะณชากับแม่เรารีบวิ่งไปดูกันดีกว่านะ ไซเรนเฮดหรือเปล่าหรือตัวอะไรอ่ะพ่อไม่คุ้นเลยอ่ะ ไปเราวิ่งไปดูกันดีกว่าไป เอายิงไปนะชายิงกับแม่จับช่วยกันยิงตัวใหญ่มากนะไซเรนเฮดตัวเนี้ยโอ้ยิงไป อ๋อยิงไปยิงไปอย่าเพิ่งหยุดยิงไปโอ้ยิงอะไรกันเนี่ยโอ้โห พ่อรู้แล้วยิงอะไรกัน นั่นไงสัตว์ประหลาดมันอยู่ข้างบนข้างๆกังหันน้ำนะ โอ้ย โอ้ต้ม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 ชายิงไปอย่าหยุดลูก โอ้ เย้ มันระเบิดหายลงน้ำไปเลยเย่เย่ ชากับแม่ดีใจไหม เราปกป้องได้แล้วเย่โอ้โหใช่จริงๆด้วยเนี่ยมันอยู่บนนี้จริงๆด้วยอ่ะ เอาละณชาเอากระถาวิเศษจัดการมันเลยลูก ยิงมันจัดการมัน โอ้โห เป็นยังไงล่ะเจอกระถาวิเศษณชาเข้าไป โอ้ณชายิงอีกลูกยิงอีก โอ้โหเป็นยังไงล่ะนั่นไง มันตกต้นไม้มาเลยเย่หายไปแล้วหนึ่งตัว
ตรงนู้นนะตรงนู้น
ไหนไหนพ่อดูซิไหน
มันจะไปเก็บดอกของว่าเชอ
โอ้ยตรงนั้นใช่ไหม
เก็บดอกของว่าเชอ
มันไปเก็บดอกไม้ณชาใช่ไหมณชายิงมันก่อนยิงมันก่อนมันอยู่ตรงไหน อ้าวจัดการวิ่งไปยิงไปเลยยิงไปยิงไป
เฮ้ยของทางเรา
เออยิงเลยยิงเลย เอา เจ้าไซเรนเฮดมันมาเก็บดอกไม้ณชาใช่ไหมโอ้ยิงไปยิงไปโอ้โหยิงเยอะยิงเยอะยิงเยอะโอ้โห มันระเบิดหายไปแล้วไปดูที่ดอกไม้อยู่ไหมดอกไม้ยังอยู่ไหม เอาจ้าเอายิงมายิงมาโอ้โหยิงใหญ่ยิงใหญ่ยิงใหญ่ พอมันตายแล้วมันตายแล้วเก็บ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  นั่นไงเจ้าสัตว์ประหลาดที่เกาะกลางเจอณชายิงเต็มๆเลย โอ้โหมันระเบิดไปแล้วเย่ไปต่อไปต่อดีกว่ามีหลายตัวเพราะว่านะที่เนี่ย ก่อเลยก่อเลย ก่อไฟ จุดไฟยังโอ้ไฟ จุดไฟยังโอ้ไฟขึ้นแล้วไฟขึ้นแล้วเอาถอยมาแล้วถอยมาณชาก่อไฟตรงนี้ใช่ไหม โอ้โหไฟลุกต้นไม้เลยอ่ะณชาอย่าเข้าไปนะลูก ไฟลุกต้นไม้เลยโอ้โหไฟท่วมไฟท่วม โอ้โหมีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างหลังต้นไม้นี่เอง โอ้มีสัตว์ประหลาดอยู่ในต้นไม้เนี่ยมีหน้านะถึงก่อไฟใช่ไหมลูก เออสัตว์ประหลาดมันโดนไฟไหม้หมดเลยเย้โอ้โหนี่มันสัตว์ประหลาดตุ๊กแกนี่นามาป่วนพี่ๆเนี่ยที่สนามเนี่ย โอ้ยณชาโอ้โหณชากินน้ำตัวใหญ่แล้วอะ ตัวใหญ่มากเลยโอ้ย ณชาเอาเหรอจะจัดการมันเหรอทำยังไง โอ้โหณชาเตะกระเด็นไปเลยสัตว์ประหลาดตุ๊กแกเย้ ชา ได้ยินเสียงเหมือนตุ๊กแกกับไซเรนเฮด ผสมกันน่ะ อยู่ตรงไหน ว้าย นั่นมันตุ๊กแก เฮ้ยไม่ใช่นั่นมันไซเรนเฮด หัวตุ๊กแก นั่นไงแสดงว่าเด็กๆไปตีมันเมื่อกี้ ไซเรนเฮดมันเลยมาเลย นั่นยังไง ไซเรนเฮดมันกระโดดลงมาแล้วอะ ไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกกระโดดลงมาแล้ว โอ้ยมันโดดไปยืนตรงนี้แล้วอะ ไซเรนเฮดตามรถกอล์ฟมา โอ้ไซเรนเฮดตามรถกอล์ฟมาครับโอ้หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว โอ้ยณชาเอาละเจ้าไซเรนเฮด ลอยมาในมือณชาเลยนี่มือณชานี่เล็กๆนี่อ่ะลอยมาแบมือไว้ลูก โอ้ลอยมาลอยมาลอยมาโอ้ยลอยมาแล้วลอยมาแล้ว โอ้ลอยมาแล้วณชารีบกำเร็วกำโอ้อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ในมือเปล่า โอ้มันสั่นไหมมันสั่นไหม โอ้มันสั่นโอ้มันสั่นยังไง โอ้โหทำยังโอ้ยแบมือโอ้ยเดี๋ยวมันหลุดออกมากำไว้ก่อนกำไว้ก่อนไปเฟี้ยงมันไปที่อื่นก่อนเฟี้ยงมันไปเลย โอ้ดูแล้วเฟี้ยงออกไปนอกโลกเลยดูขึ้นฟ้าไปเลยโอ้ออกนอกโลกไปเลย โอ้ยยังไง หมามันเจอไซเรนเฮดแล้วณชามันเห่าไซเรนเฮดใหญ่เลย โอ้ณชาไล่มันไปก่อนเร็วเสกแมกกาไทวิเศษไล่มันไปก่อน เออช่วยหมาก่อน เอ้ยนั่นไงเจ้าไซเรนเฮดโดนณชาเสกเหลือตัวจิ๊ดเดียวแล้วไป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 โอเคมันรถมัน นี่เราจะนั่งรถคันนี้ไปนะครับ แม่เนาะ นั่นณชายิงไปแล้วยิงไปมันมาที่รีสอร์ทแล้ว โอ้ดูท่ายิงท่าใหม่ครับโอ้ที่คางโอ้โหจุ๊บกระทาครับเจ้าสัตว์ประหลาดโดนณชายิงแล้วนั่น นี่มันมีอยู่บนเวทีนี้ตัวหนึ่งนะนี่พอเห็นนี่ โอ้โหยิงใหญ่ณชายิงใหญ่ โอ้ เย่ระเบิดหายไปเลยโอ้ นะ ใช่ นะ เฮ้ย เอ้ย ทำไมถอดหัวล่ะไซเรนเฮดหรือกระสือเนี่ย เย้ยถอดหัวทำไม นี่ไงเพราะผลของการขโมยไงผลกรรมของการขโมยเป็นไงล่ะ กลายเป็นกระสือเลย ไซเรนเฮดกลายเป็นกระสือไปแล้วนะชา เอากระทาพิเศษรักษามันดีกว่าสงสารมันจังเลย เอาช่วยกับแม่เร็วช่วยไซเรนเฮดให้กลับมาเป็นปกติก่อน ยิงไป เย้ยณชาเสกยังไงเนี่ยทำไมไซเรนเฮดกลายเป็นหัวตุ๊กแกไปแล้วอ่ะ ว้ายมันใช่หรือเปล่าเนี่ยนะชา ไหนเสกใหม่สิ เฮ้ยไม่ได้ยิงอีกทีนึงสิลองอีกทีสิ เอ้ย ว้ายไม่ใช่แล้วชาทำไมกลายเป็นหัวไดโนเสาร์ไปอ่ะ เอ้ย อะไรเนี่ยทำไมแล้วชากระทาเสียหรือเปล่าเนี่ยฮะ เรียกซูเปอร์แมนมาช่วยดีกว่าไหมไซเรนเฮดซุปเปอร์แมนเอาไหม อาชายกกระทาสูงๆเรียกมา ยกสูงๆ นั่นไงบินมาแล้วนั่นไง โอ้ยกระโดด จัดการ นั่นไงนั่นไงมันอยู่ตรงนั้นจริงด้วยณชา ยิงไปเลยลูก เดี๋ยวยิงไป โอ้ยจัดการมันจัดการมัน นั่นไงมันหายไปแล้ว เราต้องจับมันขังไว้ก่อนนะ แม่ใช้กระบอกดูดวิญญาณดูดมัน นั่นไงมันลอยเข้ามาแล้วแม่รีบปิดแล้วรีบปิด อยู่บนตู้คอนเทนเนอร์สีแดงณชายิงให้พ่อหน่อยเร็ว ยิงแล้วลูก อยู่บนตู้คอนเทนเนอร์สีแดงเลย ใช่ยิง ยกสูงๆค่ะ โอ้ย เรียบร้อยเสร็จแล้วเสร็จแล้วแม่รีบเก็บใส่แล้วโอ้เก็บไว้แม่เก็บไว้แม่เก็บไว้ โอเคแม่รีบปิด ลังทำลายรถ อะไรอะ รถอะไรไม่รู้น่ะ โอ้ย โอ้ยมันทำลายรถคันนี้แน่เลยนั่น
ณชาจัดการมัน
เอานะชา จัดการก่อนลูกจัดการก่อนโอ้โหนะชายิงมันยิงมันยิงมันนั่นไงมันระเบิดไปแล้วเก่งมากไปต่อไปต่อ
เดี๋ยวแม่ดูดก่อน
เอาลืมเอาแม่ดูดแม่ดูด โอเคเขาก็บอกแล้วไปไปไปโอ้นั่นไงมันอยู่บนบ้านนั่นไงโอเค ณชาจัดการณชาจัดการเลย เออ โอเค โอเค มันยิงมาไม่เป็นไรเลยอะ สุดยอดแม่สร้างบาเรียปกป้องเราไว้แล้วเอาณชายิงแล้วยิง โอ้โหยิงจัดการมัน แม่เก็บมันเข้ามา อ๋อเรียบร้อยเสร็จแล้วเสร็จแล้วนั่นไงอยู่ข้างหลังณชานั่นนั่นนั่น อยู่ตรงทาง โอ้ยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงไปยิงไปอย่าหยุดนะอย่า
ค่ะ
ฮะ
ไม่ต้องมาหาฉันว่าฉันมันจะทอย
ยิงไปหันยิงไป ยิงไปโอ้โหยิงไปนานๆยิงไปนานๆโอ้ยังไม่หยุดเลยโอ้ระเบิดแล้วโอ้โห แม่เก็บเร็วโอ้ โอเคเขาก็บอกแล้วเก็บเก็บแม่รีบเก็บ ตรงนู้นเหรอโอ้ยิงมันลูกยิงมัน เออโอ้ยเจ้าไซเรนเฮดโดนณชายิงไปแล้ว นี่ไงยิงไปเลยลูกมันบังอาจมันมาทำลายลานจอดรถเราได้ยังไง โอเคโอเคเอาแม่เก็บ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  โอเค ณชากับแม่ดีใจหน่อยแล้วโอ้ยเราจับหมดแล้วเย้ เย้
ณชา แม่ทำณชา แม่ทำ
มันหลุดออกมาแล้วอ่ะ โอ้ยมีควันดำๆออกมาด้วยโอ้ มันหลุดออกมาแล้วอ่ะ
เก็บขึ้นมาแล้วเดี๋ยว
โอ้ยมันหลุดออกมาแล้วโอ้ยมันไปไหนเฮ้ยมันไปทางนี้แล้ว หลุดออกมาเพียบเลยที่เราจับกี่ตัวไม่รู้นับไม่ถูกเลยเนี่ย วิ่งมารีบวิ่งมาไซเรนเฮดตรงนั้นเป็น10โอ้ยมันหลุดมาแล้วทำยังไงดีอะ แม่ทำไมถือไม่ลง ตัวเลยแม่รีบวิ่งมาแล้ว10 ตัว10 ตัวเยอะมากเดี๋ยวเราต้องไปจัดการแล้วแม่รีบมาตั้งหลักก่อน
อย่าว่าฉันเด็ดกันอย่าว่าฉันเด็ดกัน
อ๋อจัดการยังไงกินน้ำพิเศษ
น้ำพิเศษ
นี่น้ำอะไรอ่ะ
โอ้ยอันโอ
เนาะออยอันโอสดใช่ไหม โอ้ เด็กติดออยอันโอสดนะครับนี่เหรอโอ้โหนะครับกินน้ำพิเศษอย่างนี้เหรอ โอ้ยโอ้กินใหญ่เลยกินใหญ่เลย โอ้ยณชากลับมาตัวเล็กอีกครั้งแล้วเย้เมื่อกี้แม่เสกมาใช่ไหม กลับมาตัวเล็กอีกครั้งแล้วในที่สุดเราก็จัดการไซเรนเฮดได้แล้วนะ มากลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่งแล้วโอเค ทำอะไรนี่ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรตัวอะไร โอ้ยชีต้าวิ่งไปแล้วโอเคครับงั้นคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับณชาจะเป็นนกอินทรีแล้ว โอเคฝากกดติดตามช่องน้องณชาด้วยนะครับ สวัสดีครับ นี่ทุ่งนาสวยไหมครับนี่